เดี๋ยวเขาไม่มีที่ขาย อ่าต้องแพง
กำลังพ่นยา
อยากจะรับ
อ๋อ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
ปีแปดเดือน
กินนมอะไรเนี่ยทำไมบึกเลยนะฮะ แล้วเป็นยังไงที่มา อยู่แถวนั้นเหรอ ที่ทำนะ
อ๋อ
ใช่ครับ
นะคะยังค่ะก็เป็นหอบเป็นเป็นหายหายต้องพ่นยาตอนอายุแปดเดือนก็เคยมา admit ที่นี่ค่ะด้วยเรื่อง pneumonia ปัจจุบันนี้ก็อาศัยอยู่กับยายที่บ้านในหมู่บ้านเคยพ่นยาค่ะ
ฉีดซิกปีเดียว
ก็อยู่กับยายในบ้านที่ชุมชนหมู่หนึ่งตำบลแพรกษาค่ะคุณแม่นี่ก็ไปทำงานอยู่กันคนละบ้านกันค่ะที่ขึ้นมาบนวอร์ดค่ะค่ะก็เอ่อให้เจาะเลือดไปเอ็กซเรย์ไปค่ะทีม chest ก็มี bilateral เยี่ยมร้อยสามสิบสี่ค่ะ เค สี่จุดสองคลอไรด์ร้อยไปด้วยตอนนั้น
อืม
ยังไม่ออกค่ะแล้วก็พ่นยาสองตัวค่ะให้ไฮโดรคอร์ติโซน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เราสี่สิบคนได้รับผลกระทบที่มา
มัน early หรืออะไรเนี่ย ไม่ได้ถามเลย แล้วเคยเป็นโรคหอบ ไม่เคย
ที่ห่างห่างเยอะไหม
เพราะหมู่บ้านที่ไหม้อะมันข้ามถนนไปอีกฟากหนึ่ง
อ๋อ
แล้วห่างจากกองขยะ
ประมาณประมาณสักกิโลได้ไหม
เออ
ประมาณประมาณนั้น
ใช่ไหม
ไม่เคยเป็นโรคแพ้ไม่เคยเป็นหอบ
ไม่ไม่เคย เนี่ยค่ะตรงเวลามันจะมาเนี่ยประมาณห้าโมงเนี่ยค่ะมันจะมาอย่างเงี้ยค่ะทุกวันจนถึง
ทุกวัน
มืดเลยออกมาไม่ได้เพราะว่าเขาไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนเขาก็บอกต้องทนอยู่เขาเฝ้าบ้านแล้วกลัวของหายค่ะ
อืม
ก็เลย
ก็อย่างนั้น ก่อนนะฮะ
อืม
ว่ามีปัญหาเรื่องไม่มีที่อยู่แต่ตอนนี้ก็ก็อยู่ตามบ้านญาติมั่งอะไรเงี้ยย้ายกระจายกันไปแต่บางส่วนอาจจะหาที่ลงไม่
อ่าอ่า
ยังมีไข้อยู่
ยังมีไข้ หอบน้อยลงไหม ไม่